ครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้ บ่าวไทบ้านออกมาอัดคลิป สู่พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ อยากสิมาแนะนำแล้วก็เว้าเรื่องการเฮ็ด YouTube สู่พี่น้องฟังพร้อม ครับผมพี่น้อง การจะเฮ็ด YouTube บ่แม่นเรื่องง่ายครับผม แล้วก็บ่แม่นเรื่องยากสำหรับคนที่เขาเฮ็ดได้ คือไผนะครับเนาะ ก็ตามสร้างที่อยากจะเฮ็ด YouTube นะครับหนึ่งต้องมีบัญชี Google เพื่อเฮาบัญชี Google หรือ Gmail นี่แหละครับผม ที่เฮาจะสมัครแล้วก็สร้างช่อง YouTube ขึ้นมาเป็นของเจ้าของครับผม อันดับแรกเฮาต้องสร้างช่องขึ้นมาซะก่อนเนาะ พอมีช่องเรียบร้อยแล้วเฮาก็ขยันอัปคลิปลง แนวทางการเฮ็ดคลิปก็แล้วแต่ของแต่ละคนนะครับเนาะว่าสิเฮ็ดคลิปอิหยังออกมานำเสนอสู่พี่น้องเบิ่ง บางคนก็เก็บเห็ดเก็บหยังขึ้นเทิงภูบางคนก็เฮ็ดหยอกหัวเล่นกันไปก็มีบางคนก็เฮ็ดเกมเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับเนาะ การเฮ็ดช่อง YouTube ครับผมพี่น้องที่จะมีรายได้เนาะมื้อนี้ผมก็สิมาเว้าสู่พี่น้องฟัง YouTube สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ พี่น้องครับ บางคนก็ได้หลายได้น้อยตามแต่ที่ความสามารถของแต่ละคน คือการที่จะผ่านกฎของ YouTube ก็ต้องมีคนติดตาม 1,000 คน แล้วก็ 4,000 ชั่วโมง ภายใน 12 เดือนหรือปีหนึ่งครับผม 4,000 ชั่วโมงนี่ผมก็บ่รู้คือกัน อันนี้มันบ่แน่ชัดเนาะว่าเขาคิดแบบใด แต่สำหรับผมประสบการณ์จริงของผมคือ 4,000 ชั่วโมงครับผม คือ ประมาณ 100,000 วิวขึ้นไปนะครับจั่งสิ ครบ 4,000 ชั่วโมงภายใน 1 ปีนะครับเนาะ การเฮ็ด Channel YouTube ครับผม บางคนก็คาดหวังสูง บางคนก็เฮ็ดไปเพื่อความบันเทิง แต่สำหรับผมบ่าวไทบ้านอีสานพาย่าวครับผม ก็เฮ็ด เพื่ออยากมีรายได้ในอีกช่องทางหนึ่งนะครับนะโดย ธรรมชาติหรือโดย ปกติของผม ผมมีงานเฮ็ดที่เป็นหลักเป็นแหล่งอยู่แล้วครับผมคืออาชีพของผมคือ การรับราชการครับผม ตอนนี้ผมรับราชการมา6-7 ปีแล้ว ก็มีรายได้ส่วนหนึ่งที่ได้จาก เงินข้าราชการ ที่ผมได้รับ ก็บ่หลายครับพี่น้องครับ เงินเดือนข้าราชการนี่ผมก็บอกไปเลยว่า บ่หลายถ้าจะมีหนี้สิน เข้ามาแล้วแฮ่งแบบว่าแฮ่งภาระหลายขึ้นเนาะครับเงินเดือนผมตอนนี้ 15,000 ครับผม 15,000 นี่บ่พอใช้แต่ละเดือน ให้ค่างวดรถแหน่ใช้หนี้ใช้สินแหน่เงินเดือนเหลือรับเดือนหนึ่ง บ่เกิน บ่เกิน 4,000 นะครับผม ประมาณนี้ 4,000 ประมาณนี้ และคือ YouTube นี่ก็บ่ได้ได้เงินทุกเดือนนะครับเนาะแต่นี่คนติดตามผม 5,000 กว่าๆแต่ก็บ่ค่อยได้เงินจาก YouTube เนาะเฮ็ดมา2ปีก็ได้เงิน จาก YouTube ประมาณ4เทื่อนะครับ เงินก็เป็นแค่เงินหลักพันบ่ถึงหมื่นคือของเขาเจ้าดอกครับผม การเฮ็ด ยูทูป กับผมก็ได้ อยู่ที่ว่า ผู้หนึ่งบางคน อาจสิเฮ็ดคราวเดียวก็รวยก็มีเงินขึ้นมาหลายแสนหลายหมื่นแต่บางคนเฮ็ดไป ก็คือจั่งผมนี่แหละครับบ่ได้รายได้อิหยังพอกระดอครับผม แต่ก็ขึ้นอยู่ที่วาสนานะครับเนาะซึ่งผมเฮ็ด YouTube เฮ็ดเพื่อว่าอยากจะแบ่งเบาภาระครอบครัวพ่อแม่นะครับเนาะ ตอนนี้พ่อผมก็เฮ็ดงาน ก็ทั้งป่วยแหน่ ทั้งแม่ก็บ่ได้มีรายได้อิหยังเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนไป ผมก็มาเฮ็ด หันมาเฮ็ด YouTube ส่วนมากอาจจะเฮ็ดกับพ่อกับแม่ เป็นส่วนหลายครับผม ตอนนี้ คือผมมาอยู่ทางไกลแบบนี้ผมกลับบ้านบ่ได้ ก็บ่ค่อยได้เฮ็ด ยูทูป เนาะกลับบ้านบ่ได้ก็ญ้อนโรค โควิดนี่แหละครับผมเขาห้ามออกจากนอกพื้นที่เนาะผมก็เฮ็ด ยูทูป บ่ได้เลยตอนนี้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังบ่ได้เลยครับผมตอนนี้ ก็ได้มา อัดคลิปแบบนี้แหละครับผม คือถ้าจะออกไปซื้อของข้างนอกนี่ก็ต้องวัดไข้วัดหยัง มันก็หลายเรื่องหลายราวที่สำคัญนี่ร้านเขาก็บ่ค่อยเปิดเนาะผมก็ไปเฮ็ด บ่สามารถที่จะเฮ็ดคลิปได้เลยนอกจากว่าออกมาเว้าสู่พี่น้องฟัง ต่อไปนี้ครับผมก็สิเฮ็ดรายการที่มัน สอดแทรกแหน่ ขึ้นมาแหน่ เกี่ยวกับการอยู่การกินนะครับเนาะพี่น้อง คือบางเทื่อการเฮ็ด YouTube ครับผมถ้าจริงจังกับมันหลายมันก็สิเกิดความท้อแท้ความผิดหวังคือจั่งผมนี่แหละครับผม เฮ็ดมานี่ ผมก็ ผิดหวังครับผมยอมรับเลยว่าเจ้าของผิดหวังเลยแทบสิบ่อยากเฮ็ด YouTube อีกต่อไปเลยเพราะว่าลางเทื่อเราคาดหวังสูงเนาะเดือนนี้เราต้องได้เดือนนี้เราต้องเฮ็ดคลิปแบบนั้นแบบนี้ จั่งซั้นจั่งซี้มันบ่เป็นไปตามความคิดเนาะเฮ็ดให้เรา เมื่อย แล้วก็บ่อยากค่อยอยากเฮ็ดคลิป ลางเทื่อครับผมยอดวิว100วิว200วิว300วิวจั่งซี้ ผมบอกพี่น้องไว้เลยนะครับเนาะ สำหรับพี่น้องที่ผ่านกดแล้วยอดวิวบ่ขึ้นคือจั่งของผมนี่แหละ มันบ่ได้เงินนะครับพี่น้องครับ ยอดวิวน้อยๆแบบนี้ เฮ็ดไป ผมบอกเลยคัน500วิวขึ้นไปนี่ถ้าเทียบเป็นเงินไทย500วิวนี่ มันได้บ่เกิน ได้อยู่ดอกหว่างจัก5 บาทนี่แหละครับผม <laughs> การเฮ็ดยูทูปนี่มันก็หาเงินยากคือกันเด้อครับพี่น้อง บ่แม่นว่า เราสิอัปคลิปอิหยังลงไป คันมันบ่ดึงดูดความสนใจอีหลีมันก็ บ่ได้ครับผมบ่ได้เงินแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เชื่อผมนี่ ผมไปเปิดเบิ่งนะครับเนาะ30,000วิวนี่ได้ประมาณจัก10กว่าดอลลาร์นี่แหละ10กว่า11 12ดอลลาร์นี่แหละครับผมมันบ่ได้ได้หลายดอกครับพี่น้อง สำหรับคนที่ได้ยอดวิวเป็นแสนเป็นล้านจั่งซี้ พอสิว่าอยู่ดอกครับผมพอสิร่ำสิรวยอยู่ดอกแต่สำหรับของผมนะครับเนาะโอ้บ่มีทางเลยครับผมซึ่งยอดวิวตอนนี้ก็แฮ่งตกแฮ่งต่ำไปเรื่อยๆก็ บางเทื่อก็ท้อนะครับเนาะ บ่แน่ครับผมคลิปนี้อาจสิเป็นคลิปสุดท้ายที่บ่าวไทบ้านอีสานพาย่าวที่จะเฮ็ดลงสู่พี่น้องเบิ่งก็ได้ เพราะว่าผมรู้สึกท้อกับการเฮ็ด YouTube เนาะครับเฮ็ดแบบใดมันก็บ่ขึ้น บางคนก็ให้กำลังใจผมหลายขนาดทาง Facebook ของบ่าวไทบ้านอีสานพาย่าวเพิ่นก็บอกว่าสู้ๆอิหยัง ก็นี่แหละครับผม แต่บางเดือนนะครับเนาะเหตุผลนะครับมันนี่อันนี้มาเว้าเรื่องส่วนตัวนะครับมาดราม่าสู่ฟังเนี่ย บางเดือนเงินเดือนรับราชการของผม ได้น้อยแรง ผมอาศัย กินนำ YouTube นี่แหละครับผมอาศัยเฮ็ด YouTube เพื่อว่าอยากจะได้รับรายรับ ในนั้นเนาะครับนะ ที่เงินที่ได้จาก YouTube มา4รอบของผม ผมก็ ส่วนมากผมก็ให้แต่พ่อแต่แม่ครับผมเพราะว่า <laughs> ผมเป็นลูกผู้เดียวบ่มีผู้ใด ที่จะช่วยผมได้ นอกจากตัวผมเฮ็ด บางเทื่อนะครับเนาะผมเฮ็ดผมสร้าง channel YouTube ขึ้นมาผมสร้างคนเดียวตัดต่อคนเดียวเฮ็ดคนเดียวถ่ายคนเดียว หรือว่าบางเทื่อก็ไปถ่ายกับเฒ่าพ่อเฒ่าแม่แหละครับผม รายได้ มันบ่ได้ได้ทางเดียวคือตอนผมเฮ็ด รายได้มันก็กระจายออกไปครับผมแต่ก็บ่เป็นหยังครับผมเพื่อปากเพื่อท้องของแต่ละคนภายในครอบครัวผมผมเป็น ลูกผู้เดียวผมก็ต้อง ทดแทนพระคุณของพ่อของแม่ครับผมมันจึงสิเจริญเนาะ อันนี้ก็ นี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้ก็มานั่งเว้าจั่งซี้แหละครับกับพี่น้องครับผม บางเทื่อบางทีมันเหงาๆมาเฮ็ดจั่งซี้ มาเว้าแบบนี้ คนอาจสิเซาติดตามผมเซากดกระดิ่ง ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ถ้าท่านอยากรับชมก็จั่งกดเข้ามารับชมใหม่ถ้าบ่อยากรับชม ก็กดข้ามไปก็บ่มีปัญหาอิหยังเนาะครับพี่น้องครับ สำหรับคนที่จะเริ่มเฮ็ด YouTube ใหม่ ก็ลองเบิ่งครับพี่น้องครับลองเบิ่ง ว่า มันสิได้บ่ บางคนเฮ็ดไป4-5 ปียังบ่ได้รายได้ก็มีคือกันครับพี่น้องครับ หลายคนหลายท่านเนาะที่มาปรึกษาผม <laughs> ผมก็ให้คำแนะนำไปเนาะครับเนาะ คือผมก็เฮ็ดทุกอย่างแหละครับพี่น้อง ลงทุนตัดต่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เกือบทุกอย่างแหละครับผม ผลที่ได้รับกลับคืนมานี่ ผมว่ามันน้อยเหลือเกิน บ่ได้คุ้มฮอดค่ากล้องที่เฮ็ดไป ผมบอกเลย แต่ละสำหรับคนที่สิเฮ็ดยูทูปใหม่ๆก็ ลองเบิ่งครับผมใช้โทรศัพท์ตัดต่อหรือเฮ็ดในโทรศัพท์ก่อนก็ได้ครับผม ก่อนสิไปเฮ็ด คลิป ใหญ่ๆเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเนาะครับเนาะก็เริ่มต้นจากโทรศัพท์ไปซะก่อน สำหรับตัวผมเนาะ ผมเฮ็ดทุกวิถีทางแล้ว ทั้งปรับปรุงช่องใหม่ เฮ็ดคลิปบ้าๆแล้วก็แล้วเฮ็ด คลิปไปหั้นไปนี่แล้วก็แล้วกินนั่นแล้วก็แล้วกินนี่ก็แล้วยอดวิวก็ยังบ่ขึ้นอยู่ มันก็รู้สึกท้อในตัวเจ้าของจั่งสิได้ออกมาเฮ็ดคลิปจั่งซี้สู่พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ บ่รู้ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ถ้า ได้จัก500วิวขึ้น ผมก็อยากจะเฮ็ดคลิปต่ออยู่ แต่คันบ่ได้ฮอด500แล้ว ก็สิมาลองคิดเบิ่งว่าสิหยุด การเฮ็ด YouTube หรือว่าสิขายช่องนี้ออกไปให้คนอื่นคนที่เขาเจ้าสิ อยากจะเฮ็ด YouTube เนาะ อยากจะเฮ็ด YouTube อีหลี สำหรับช่องนี้นะครับพี่น้องบอกไว้ก่อนเลยช่องของผมบ่าวไทบ้านอีสานพาย่าว ผ่านกฎของ YouTube เรียบร้อยเบิดได้รับพินเรียบร้อยเบิดแล้วครับผมสามารถสร้างรายได้ได้ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมสามารถสร้างรายได้ได้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยช่องนี้เอาไปก็แค่เฮ็ดคลิปลงก็ท่ารับเงินโลดครับผม บ่แน่ครับผม ถ้ามัน วิวมันบ่ได้อีหลีหรือจั่งใดผมก็สิพิจารณาเบิ่งบางเทื่ออาจสิขายช่องถิ้มไปเลย ขายอุปกรณ์การเฮ็ดไปเลย เพราะว่าก็บ่ได้ มันเบื่อหน่ายมันบ่ได้จักเทื่อผมก็สิ คือผมบ่มีวาสนาทางพี้ก็สิลบๆเฮ็ด ถิ้มไปเลย ก็สิเอาไว้แค่ส่ำนี้ซะก่อน จั่งใดคลิปนี้ครับผม ผมก็สิมาเว้าแค่ส่ำนี้แหละครับผมพี่น้องท่านใดเบิ่งแล้วก็ อีตนก็กด <laughs> Subscribe กดติดตามให้ Channel ผมแหน่เด้อ ผมอาจสิบ่ได้เฮ็ดคลิปม่วนๆสู่พี่น้องเบิ่ง ก็ขอโทษขออภัยในหลายๆคนนะครับที่มารับชมผมจั่งใดจั่งใดก็ขอบพระคุณพี่น้องอีกคือเก่าครับผมที่เข้ามารับชมเนาะจั่งใดก็ ขอบพระคุณครับผมคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับผม